คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบคายตลอดคลิปเด็กที่ขนใต้หว่างขายังไม่ขึ้นมึงปิดไปเลย
เอาฆ่ากัน
เฮ้ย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 ไอ้นี่แม่งเล่นคนอื่นว่ะไอ้เวรนี่เอ้ย
เฮ้ย
เอาใส่นี่เลยนบ
เอ้ย
เยี่ยมเยี่ยม
เอ้ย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 
พ่อผมมูนี่มันง่าย
เฮ้ยจะตายแล้วไอ้เวรเฮ้ยไอ้ เออตายไปซะมึง
บอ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  ใส่น้ำเยอะเกินแล้วนะ
เฮ้ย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  ไอ้น้องหายไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยกินเลยเหลือเหลือคงใจโอ้โหโอ้
เอาเปิดใส่กล่อง
โหโอ้ โห
ข้ามนบข้ามนบ
โอ้ โอ้
ข้ามนบค่ะมึงจะเล่นสาย
โอ้ อ๋อเอ้ยโอ้ไอ้นกแม่งโหดป่ะ คราวนี้จะลุมไอ้นกลุมไอ้นก
กูไม่โหดหรอกกูมีของ
มาฟื้นมาทำคลิปต่อสู้กันดีกว่า ไม่กลับไปนะ
เอาโก้กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราไปอยู่กับ
อยู่กับไอ้นิ้ว
CHAMP cvz TV แล้ว
ไปอยู่กับไอ้นิ้วมัน
นี่ไปอยู่กับเพื่อนๆของผมนะวันนี้เราไปทำคอนเทนต์ที่มีชื่อว่า
แข่งหาแร่
ว่า
ขุดแร่ยังไงให้ได้รวยใช่เปล่า
ให้ไรโรยคือโรย
<laughs> ก็คือคอนเทนต์นี้ก็มีชื่อว่า
แข่งหาแร่
ใช่นะ
กติกาของเราก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็แค่มึงไปหาแร่แล้วก็เอาชีวิตรอด
ก็คือว่าไงมึงไปหาแร่มาใครได้เยอะสุดมึงก็ชนะไปนะคือ
ใช่
ภูมิภูมิ
เวลาคือพ
ภูมิ
อะไรอะไรอะไร
ตอนเช้าอีกวันหนึ่งนะมึงเข้าใจนะโอ
ภูมิมานี่ภูมิ อย่
อะไรนก
เคนะ
า
กูขอหาแร่แป๊บผู้
เอื้อครับ
ไม่ตายครับผม
ชมนะ
โอเคครับตอนนี้เราได้เริ่มขึ้นแล้วกูไปเลย
ไปไล่ไปมันต้องพูดพากย์ทำเพลงผู้ชมนะ
นับทานด้วยแหละนับทานด้วยแหละ
แต่มันไม่มีกฎกฎหนึ่งนะ
ใช่มึงอย่าฆ่ากัน <laughs> กูบอกว่าอย่าฆ่ากันฆ่าทำไมวะ
เอื้อ กูว่าอะไร
มึงเห็นมันฆ่ากูเหรอฮะกูฆ่าตัวตายชัด
ฮะ เฮ้ยใครตีวะเฮ้ยเฮ้ยอ่าไอ้ ไหนว่าอย่าฆ่ากันไงไอ้นี่แม่งเหลี่ยมว่ะเฮ้ย
กูไม่ได้ว่า
ไอ้เหลี่ยมว่ะ
โกงว่ะมึงโกงว่ะไอ้สัตว์
กองไว้นี่กองเฮ้ยกูจะหาอะไรของกู
โกงอะไร กู
ไล่มันออกไปไล่มันออกไป
กูกูพูดตอนไหนว่าว่าหามห้ามฆ่า
เหมือน้ใครนอเหมือนใครนอมึงอยู่หลายปีเนี่ย
ไล่มันออกไปไอ้สัตว์
เหมือนใครน้อย
หลายปีแล้วนะ
ใช่หลายหลายปีนะมึง
แค่
นบมึงไม่เอาของใหม่เหรอ
มีฐานไหวเวน
กูเอาของเก่าไง
โอ้พอทานสี่สแต็กละ
คือฐานไม่เจอว่ะเฮ้ย
กูขอโทษนบกูไม่ได้
กูต้องการฐาน
กูไม่ได้ตั้งใจ
กูไม่ได้คิดอะไร
กูต้องการฐานกูต้องการฐาน ต้องการฐานมาก
หาต้องการใหม่
ตอนนี้
สรุปคือหาต้องต่อขึ้นไปคุณไม่
ขอ ใช่แต่ผมขอหาฐานแป๊บผู้ชมนะ แต่ไม่เป็นไรนะแต่
มึงจะหนี มึงหนีกูทำไมเนี่ย
เออหนีสิมึงฆ่ากูใบเวน
ก็ ก็กูฆ่าเหรอฮะ
ทำไมจะไม่หนีอะไรเวนเนี่ย
ยังเพิ่งฆ่าหาแต่ละภูมิ
ไม่ได้ฆ่าครับไม่ได้ฆ่า
มายอดพี วี พี ของปลอม
คุณตายเองเมื่อกี้ คุณตายเองครับเมื่อกี้
หา นะกำลังจะไปขุดไม้ก่อน
อ้าว โอเคตอนนี้
รู้สึกว่าหาลงทำแล้วมือชิบหาย
ผมขอไปหาเพื่อนๆมันดูดิว่ามันมีฐานหรือเปล่านะขอฐานไม่ได้กูขอแค่ต้องการฐานผู้ชมนะไม่ต้องการเลย
ได้แล้วได้แล้ว กูก็แค่ฆ่าคนแล้วก็เอาถ่าน
อาหารก็มีหรอ
มึงจะฆ่ากะ
เฮโนวาดี ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
โกงว่ะโกงว่ะ
โกงอะไรก็ใครพูดครับว่าห้ามฆ่า
หาเนี่ย
ก็กูก็พูดไงเวนี่ไอ้นี่แม่งเหลี่ยมว่ะอะไรวะ
เหลี่ยมทุกดอก
มึงนี่เหลี่ยมนะเหลี่ยมยันแว่นนะมึงอะฮะ
เออ เออ
กูเหลี่ยมทุกดอก
ฮะ เหลี่ยมยันแว่นนะมึงอะวิทานทานเจอหรือเปล่าทานทาน
เอาเก็บเอาไปเก็บ
ทานทาน
อะไร
หัวแว่นนี่
ว่าแว่นเนี่ย
อะไรมึงเห็นกูเหรอ
เออ
กูดูแล้วผู้ชมจะทำอะไรตัดไม้ดีรออะไร
ครับหลอก
ใช่ คือตอนนี้แม่งมืดมากไม่เห็นอะไรสักอย่างเลย ใช่ เออไม่เห็น ไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยโอ้มืดมาก มืดจริงๆมืดจริงๆ
มาไกล ขี่อยู่ตั้งลูก
โอ้โอ้ติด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 
มันไปไหนกันหมดวะ เมื่อกี้กูยังเห็นอยู่เลย เฮ้ยมึงไปไหนกันหมดอะ
ก็ตอนนี้มันมืดละ
กูอยู่กับมึงละ
ไม่ได้ไปไหนอะไรเวนกูมืดไม่เห็นอะไรสักอย่างเนี่ย
ไปไหน
เนี่ยลำบากมืดอย่างนี้เวน
นบไปไหนนบ
อ๋อพอดีว่าจะไปหาพ่ออ่ะ
เวนเวน
อ้าวไปหาพ่อ
ทำไมไม่เอาขวานมาด้วยวะกูไม่เข้าใจจริงๆเขาเทนเนี่ยเอาไม่เอาขวานด้วยวะ ฮีมืด
ก็ถามคนสร้างดิกูไม่ได้คนสร้าง
ว้าพีบี้พีบี้มาแล้ว
เอาเอกก็
ขวาน
มันต้องเอาหรอกต้องเอา
ไม่ต้องไม่ต้องเอาละไม่ต้องเอาละ
เนี่ยขุดแหล่เลย
เออ
คนแรก
ถ้าเล็ก
เฮ้ย
ถ้าเล็กเผาได้
เอ้ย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 
สองคะแนนมาเนาะ
เฮ้ย
ใช่
เอาเล็กเผาดีกว่า
โอเค
อืมเดี๋ยวกูขอหาคนฆ่าเอ้ยไม่ใช่ต้องหาแร่ก่อน
นี่แหละไอเวนมันมืดไม่เห็นอะไรสักอย่างเลย
เดี๋ยวกูขอหาคนฆ่าเอ้ยไม่ใช่กูขอหาแร่ก่อน
มืดตึ๊บตือ
ชิววนมาสองรอบแล้วนะ
ทำไมกูพูดวนสองรอบวะเนี่ย
โกงไหวควายเนี่ย
แว่นมึงแว่นมึงน่าประมวลผลไม่ทันนะพูดสองรอบอะไรเวนเนี่ย
เฮ้ยพวกคุณไปไหนกันหมดอะเฮ้ยผมเจอแล้ว
โอเค เฮ้ยเจออะไรวะ เฮ้ยมืด
บอกเลยว่าผม
มืด มืด
ผมหาแร่ครับผมไม่ได้ไปฆ่าใครนะครับ
ใช่ตอนนี้กูหาแร่อยู่แต่ไม่เห็นอะไรเลยนะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไหนกันวะ
แค่นี้ก็เป็นบุญตา
เฮ้ยมึงไปไหนกันวะ
ไปหาพ่อ
ถามหาอยากโดนฆ่าเหรอฮะ
อยู่ไหนกันเนี่ย
อยากโดนฆ่าเหรอมึงถามหาหน่อยสัส
อยู่ไหนกันเนี่ยไอเวเลยไหนกันหมดวะกูขอถ่านสักอันด
มากับีผมช่วยกันหาเพชรอะ ไป
กูไม่เชื่อมึงหรอก
ตอนนี้มันอยู่ไหนกันวะ <laughs> กูว่าเดี๋ยว
ไงอยากโดนฆ่า
สวัสดีจ้า
อยากโดนฆ่าตอนเนี้ย
เซอร์ไพรส์
อยากโดนมากเลย
ไหนใครมาหรอ
สรุปสรุปอุ้ยไปเหี้ยแดง
แต่ว่าแม่งมันอยู่ไหนกันหมดเป็นรู้
ไปเยอะเงา
ก็แบบมันก็มีจำกัดนี่หว่า
กูกูไปได้ละไอเวนนี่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 ขุดลงไปแม่งไอเวนอ้าวเจอเจอกรวด
มึงหาไม่เจอได้ไงกูยังหาข้อมันเจอเลย
เฉย
เราต้องเก็บดาบไว้ก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวกูจะไปเผลอฟันคนอื่น
ใช่มึงมาเลี้ยวมากเดี๋ยวขี้เกียจเลยมึง
เรียกอะไรยังไม่ได้ฆ่าใครเลย
เออแช่กูลงมาแล้วกูไม่มีไม้
หมอหมอสัตว์
ยอดสุดยอด
กูเจอไอ้ฟ้าป่ะ
โอ้ลึก
เก็บ redstone ครับ
ลึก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 
กูยังไม่ได้แลกของคอยเลย
ว้าวเวลห้าละ เจอฐานพ่อคุณเลยสโตนเจอฐาน
ก็ดอกก็นับทุกแร่ถามคุยแหละ
จบแล้ว
งั้นเราก็เป็นคนชนะสินะ
โอเค
ใช่
เขาหน้ามาท้องด้วยในเวนมืดไม่เห็นอะไรเลย
เอาก็เอาถ่านมาคราฟดิมึงมีปัญญาไหมเนี่ย
นะ ไม่มีฐานในเวนอะไรวะ
มาหาทานทานหาไงพอจะตาย
มันหากูหาแต่มันไม่เห็นมืดตึ๊บตื่อเลยนะโอเคไปหาต่อดีกว่า
ทานหาไงพ่อจะตาย
หาง่ายแต่แต่แถวภูเขาไม่มีหรอวะ
แชมป์อยู่ไหนคิดถึง
อย่าอย่ามาเอาจอบฟาดหน้ามึงเว้ยเลย
เอากระจอก
เฮ้ย จอบฟาดหน้าปิวนะมึงเวียนี่
ก็ หาทอดใจแคบหาทอดใจเนี่ยหาเจอแหลนะขนาด
โอ้
โอ้ยเวยเลย ไอ้เวยเลย
โอ้
อะไรโป้งแม่งดิไอ้เวยเลย อะไรมึงวะหัวร้อนเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
หัวร้อนอะไรวะ
ฮ่าฮ่า
หัวร้อนอะไรวะ
เอ๊ะทำอะไรเนี่ย
มึงเจอเพชรจะบ่อยเวยเนี่ย
เหี้ยมาก
มันเฮี้ยมากๆเลยนะ
ว้าวเดี๋ยวครับไอสี
ว้าว
เจออะไรเลย
เรานั้นได้เจอทองกันแล้วนะครับผม
ไอสีฟ้านี่มันคืออะไรกันเนี่ย
โอ้โห ตอนนี้ผมอยู่ไหนไม่รู้
ว้าว
งง
เราเจอเพชรนะฮะ
ในไงวะ
เราได้เจอเธอเจอเธอเจอทองเก้าเม็ด
เจอเธอ ข้างแม็ก
ก็ก่อน
มีหกสิบสี่กับอีกเก้า
โอเคงั้นกูขอตัดไม้แป๊บ
เป็นไงล่ะ ก็ผมก็ก็ก็ผมเก่ง
กัดกาก
นี่
โง่ว่ะ
คนโบราณเขาเอาหินทุบต้นไม้ต้นไม้ใช่ป่าวครับผมนี่ผมเอาฟลินทุบต้นไม้แม่งเลยเวนเนี่ย
มึงหาได้นิดเดียวมึงโง่อะ
คืออะไรวะฟินอ่ะ
อ้าวมึงรู้จักฟลินเหรอ
กูล้อเล่นกูรู้จัก
ไอเวนนี่มึงรู้จักฟลิน
แล้วมึงรู้ไหมว่าในชีวิตจริงอ่ะมันคืออะไร
มันคือบะหินคม
หินเหล็กไฟมั้ง
อืมมันคือหินเหล็กไฟ
แต่ฟลินเป็นหินเหล็กไฟ มันก็จะสว่างโคตรๆผสมนะ โอเคตอนนี้กูมีโต๊ะครับแล้วอู้
เพชรเพชรเพชรจ๋าอยู่ในเจ้าเพชร
เพชรจ้า
ถึงฉันจะได้แล้วก็เถอะ
โอเค
เอาเฮ้ย ตั้งตันเฉยเลย
อ้าวก็ว่าอย่างมืดๆแล้วเนี่ย
เออใช่แล้วสโตนมันอยู่ในตัวกูได้ไงวะ อ๋อกูขุดไปเมื่อกี้อ๋อ
ขี่ไปป่นมา
มันมันปนใคร
ไม่รู้ดิ
ป่นต่อ
เออเออ เออควานโอเค
แค่ตอนนี้
ขี่อยู่ไหน
ตอนนี้ก็ใกล้จะเช้าแล้วไอเวน
นบอยู่ไหนอะนบ คิดถึง มีไปฆ่ามึง
จะเช้า
นอบขี่โดนแหล่ได้ต่อ
มันจะเช้าคุณพูดช่วยพูด พูดภาษากลางหน่อย
ไม่ต้องมามึงไม่ต้องมา
พี่บี้พี่บี้
ก็พูดแล้วไงไม่เห็น
บี้พี่บี้ ไม่พระจันทร์อย่าเพิ่งไปไม่พระจันทร์ เจ้าอย่าเพิ่งไปเธออย่าเพิ่งไปไปทำไมวะ
โอ้โห
เจ้าแล้วเหรอ
จะเช้าแล้วไอเวน
ถ้าเจ้ามานับแหล่เลย
ใช่ กูไม่มีแร่จะนับแล้วกูมีเลสโตโน่สิบอัน
Yeah ขอคราบของหน่อยละกันเพื่อป้องกันตัวเดี๋ยวมีคนเดี๋ยวมีคนมาฆ่าผม
ของงั้นก็จะจบแล้วก็ต้องเผาวันนี้สักนิดหน่อยโอ้สว่างจ้าซะเหลือเกินโอ้โหดูดวงตะวันที่สีผู้ชม มันแยงตาซะเหลือเกิน
ฮะ
ขึ้นไปตามบนแล้วบอก
ก็ค่อยขึ้นมาเวลาค่อยลดลงทีละนิดทีละหน่อย
มึงได้อะไรอย่างเนี้ยแชมป์
ไม่ได้อะไรเลยกูได้แค่เลส
เอ้า
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วแหละ
โตนเนี่ยสิบหกอันเนี่ย
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วแหละ
โอ้ ใช่พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
ผมคุณขึ้นตามบนเลย
ไม่ ความหวังของฉันได้จบลงไปแล้วโอ้ไม่เป็นไรเวยนะ โอเคไม่เป็นไร
เพราะมึงมันไก่
ไม่ได้ไก่ไม่เห็นอะไรสักอย่างเลย
<laughs> ก็มือมันโง่ใส่ที่จะแบกทำไมครับคุณอ่ะ
ถ้ากูมีทอนะ เอาเดี๋ยวคลิปไม่น่าสนใจอีกเวน นี่เออ
ไอ้เฮียนี่มึงร้องเพลงจากใจ
โอ้เช้าแล้วโอ้ตื่นได้แล้วไอ้พวกเวนอยู่ไหนวะ
ตื่นอะไร กูดีดอยู่เนี่ย
มุดหัวไหนพวกนี้นะ
กูขุดอยู่
พวกมึงมุดหัวไหนวะ
ซาโบ
เวนได้อยู่ไหนกันวะ
ผมมีแค่เพชรผมก็ชนะแล้วแหละไม่อยากจะโม้
กูมีแค่เลสโตกูชนะได้วะ จะโม้เฮ้ย ว้าวจุ๋มเอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูโดนระเบิดได้ไงวะ
ซาโบมั้ยเหรอ
รถอะ
ว้าวสวยงามซะเหลือเกินตอนเช้ามันแยงตามากๆเลยนะ
รอกำขุดขึ้นไปอยู่
แสงแดดมาแยงหี
อ้าวเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ภาพพี่งามละ
เฮ้ยมึงหุบปากอะไรพวกนี้หาแร่สักนิดก็ยังดีเวน
เฮ้ยเฮ้ยโกงอะโกงอะ
ขอขูดหาแร่สักดีก็ยังเวน
เฮ้ยหมดเวลาไม่ใช่เหรอ
เอ้ยเอาไล่พวกหัวมันทั้งหลายมาอยู่นี้เลยมารวมตัวที่กล่องเลเวนไปไหนกันวะ
ไปอยู่ปุ่นก่อนไปอยู่ปุ่นก่อน
เฮ้ยมันหายไปไหนวะ
บดีบดีเข้าใกล้อิโนเซน
คาบกองล้ออะ
ไปอยู่ปุ่น
มึงก็ครับกล่องลอย
บดีเข้าใกล้อิโนเซน
ครับกล่องรอยอย่างนั้นเหรอ
โควิด
มาดิ
ไปอยู่ปุ่นก่อนตาย
เฮ้ย creeper โอ้ย เอออะไรวะ
มึงเสียงดังน้ำเพี้ยเลย
เออไปรอปุ่นก่อน
กล่องครับไม่หายไปเลยไม่ต่อหน้าต่อตากูเลยอีเวน
แทบไม่ได้ใช้ไม้อ่ะบอกเลย
อะไรวะ
เอ อพดขึ้นมาละอยู่ไหนนี่ อยู่ไหนกันวะวะ
เฮ้ย creeper เวนเอ้ยตัดไม้ใหม่แล้ว
ใช่ครับตอนนี้ผม
ชีวิตกู
ช้อปปี้มันจากไหนวะ
โอเค มา มาครับไม้แล้วก็ครับตัวครับมา โอเคปึ๊บปึ๊บอ่าสีกอง
เดี๋ยวมืด
นี่ครับ หนึ่งตึกตึก
ทำไมมัน
เสียงดังไอสัตว์
ตึกอ่าอย่างนี้เลยท่านผู้ชมนะโอเค
เฮ้ยอีเล็กมึงอย่ามาเปิด Free Fire ใกล้ๆหูกูดิ
ปิดครับปิดปิดถอนบอลเสียหน่อยเวนนะ ผมได้ทานได้มาถ่านมาไม่เกี่ยว นี่กล่องกูผู้ชมนะกล่องกู ไปมุดหัวไหนกันวะพอหัวมาสิเร็วไอเวนวะนี่
นี่สูเล่น
อยู่ไหนวะ
เล่นไงเนี่ย
กูมาแล้ว
เอ้ย อยู่ไหน ไหนไปไหนวะเห็นชื่อกูหรือเปล่า
เห็น
เมื่อกี้น้องเขียวระเบิดต่อหน้าต่อตาผมเลย
แฮก ไปไปตรงกลาง
ไอเวนนี่
ฮะ
อีเล็กไปทำดิ
ตรงกลางอยู่ไหนวะ แฮกตรงกลางอยู่ไหนวะ
อีเล็กนี่เอากี่ดูด้วยนะครับอีเล็กอ่ะ อีเล็กได้เอายูทูบด้วยนะดังอ่ะดังอ่ะหน้า ฮ่า
ก็ดังเฉยเท่
เอ้ยอีเวนได้
ไม่เล็กได้ออกยูทูบด้วย
โอเคชอบนะนี่คือเป็น
โอแมนใครวางโอแมนไว้เนี่ย
กล่อง โอเคมันอยู่ไหนกันวะ
ที่สุดเหรอ
เออฮัลโหลอยู่กันหรือเปล่าฮะขุดดินรอแม่งเวน อยู่กันหรือเปล่าฮะมีเสียงลมมาลมมันจะกระทบกับไมค์กูหน่อยนะอุ้ย
มึงได้เอามือปิดไมค์มั้ยเนี่ย
เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่า
กองใครดิห้าขอกองดีซีเถอะ
อันนี้กล่องกูไอเวนกล่องกระจอกกระจอกง่อยมีอะไรหรอ
ไหน
มีอะไรสักตัวสิบหกอัน
ห้ากองดีซีเถอะ
โอเค
โอเคคอนเทนต์นี่กูก็แพ้ไปนะผู้ชมนะกูก็แพ้ทุกคอนเทนต์แหละแม่งไม่มีอะไรเลย
แพ้ด้วยคอนเทนต์เลย
แต่คอนเทนต์ที่ผมผ่านมาก็ชนะอย่างเดียว
มาเอามา
อ๋อ
นะครับ
โอเคคุณนพหายไปไหนแล้วตอนเนี้ยอยู่ไหนวะ
ช่วยกูหน่อยดิ
อ้าว
เออนบมึงอยู่ไหน
เออนพหายไปไหนวะ
ช่วยกูหน่อยดิ
เฮ้ย
มากลางดิ
อ้าว มากลางไปไหนเฮ้ย อ้าวหาย คุณนพหายครับตอนนี้หายสะสมไปเลยนะ
อยู่ต้องรูปนะ
ขึ้นมาเร็วๆสัตว์
มึงเล่นน้ำพี่แอน
เฮ้ย
พวกมึงพวกคุณยืนยืนนิ่งกันแบบอย่างหุ่นเชิดเลยเวน
ก็กูใส่ของอยู่เนี่ยมึงเกะกะ
เอ้ยเวนนี่
เอาอยากตายเหรอ
เฮ้ยกูแค่เล่นเฉยๆเวนนี่มึงอย่าตายเลยเวนนี่
เข้ามาเลย
มีอะไรมึงอย่าฆ่ากูเลยนะกูมีอะไรสักอย่างมึงฆ่ากูไปมันก็ไร้ประโยชน์แหละไอ้เวน
กูสูเล่นกันสองคนนะเล่นกันสองคนเดียวแบบแบบปากอ่ะ
ไม่ได้ เฮ้ยเห็นชื่ออาจารย์นบละอาจารย์นบอาจารย์นบ
เออ
โอ้
ขึ้นมาแล้ว
ก็มันไม่ค่อยพูด
เออ
ทีกูไม่เอาฐานให้กูนะน้ำตาจะไหล
ทานทานไม่นับใช่ไหม
มันก็นับอยู่แหละมันเป็นแร่ในวะฐาน
เออแผ่คอหน่อยดิไปอ่ะ
ไม่เป็นไรกูมีไม้
บา ยบายบาย
เป็นไรผมมีไม้แล้วไม้ก็หมดแล้วด้วยโอ้จะตัดไม้แป๊บ
เฮ้ย
อันไหนกองชีโพมาไหนกองนี้
ไม่ดัง
กองที่สองอะ
ขอโทษขอโทษ
นี่นี่กองข้างๆที่เนี่ย
อ่า โอเค
ถ้าขอโทษรู้สึกได้อ่ะ เออ
โอ้โอ้โอเค
รู้สึกขึ้นกับใครอ่ะ
ชื่อภาษาอังกฤษคิดอย่างก็
P O M
นี่คือกล่องของผมนะผู้ชมนะ
มันเป็นยังเป็นยังพิษ พิษนิดหน่อย
โอเค
รู้สึก
ตัวโอหาย
แป๊บ
รู้สึกเล่นยังไงเนี่ย
ไปตัวหนึ่ง
C H A M P
ส่วนส่วน แอร์ปะ
N P H
C V Z T V โอเคนี่ช่องอันนี้ไม่ใช่ช่องกูกล่องกูผู้ชม
อย่ามาละ
ตอนนี้เราใช่บรัน
นะโอเค โอ้โหตอนนี้ครับเราได้เวลาที่เราจะนับคะแนนกันแล้วนะจุ๊บๆโอเค
ดูกองแหลกดูกองแหลกดูกองแหลก
ดูกล่องแรกผมก็คือ
ขอดูกล่องแรกนะฮะ โอ้โหโคตรเยอะเลย
นี่ครับกล่องกูไม่ก็เยอะเลยนะคะแนนกูเยอะสุดแล้วเนี่ยโอ้ยอะไรวะตีกรรมการตายเฉยไอ้ห่านี่
โคตรเยอะเลยโคตรเยอะ
เคียวซับเคียวซับ
กองที่สองพอกอง
เฮ้ย
ก็แล้ว
ที่สอง
เรา
ดูกล่อง
คนที่สองครับอืม
ใส่ของได้ก่อน
โอ้ยรอก่อนรอก่อนรอก่อน
เว้ย
เราใส่ของได้ก่อน
กล่องที่สองรีบๆใส่
อืมก็เยอะใช้ได้อยู่นะคุณนบอืม
เสร็จยังเสร็จยัง
ยังใครของเสยยังเวน
โอ๊ยโทษโทษจะเปิดกล่องเฮ้ยจะเปิดกล่อง
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ไอ้สัตว์
<laughs> โอ้ยอะไรวะ ค่ารัวๆโอเคกล่องต่อไปกล่องคุณนบเร็วๆกล่องคุณนบกล่องคุณนบเร็วๆกล่องคุณนบ กล่องคุณนบกล่องคุณนบ
มึงฆ่ากูเหรอมึงฆ่ากู
โอ้ยอะไรวะ อะไรอีเวนนี่
ใส่เสียยานบบ่าควาย
เสร็จยังนก มึงเอาจอบใส่พี่ในอาหารใส่ทำไม
โอเคเสร็จละ
มันนบ
อีเอามึงด่าเพชรมึงเก่าเลยมึงด่าเพชรมึงเก่าเลยมึงด่าเพชรมึงเก่าเลย
บอกจะไปฆ่ากัน
อะไรวะ
โอ้ย ตีกู
มาหานี่แหม
โอเค
โอ้โหโอ้โหแรงมาก
มาหานี่แหม
เฮ้ยมันนักคะแนนต่อเฮ้ย
มาดิมาดิ
เอ้ยพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยพอพอพอ no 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 no
เฮ้ย
โอเคครับดูของจานนมฮะ
โอเคก่อคนนกก็เยอะใช้ได้โอ้ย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 
นบได้ที่สาม
โอเค
ดูดูของผมอะ
อือคะแนนใช้เยอะใช้ได้นะมึงเนี่ย
ดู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 กองสุดท้ายดูก่อน
โอ้โหไม่มีเฮดเลยสักอันนะครับ
โอ้ ทาน ทานให้
มึงนะมึงอะไรวะ
ก็ผมชนะก็ผมชนะ
มาดิเอ้ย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 ไปไหนวะไปไหนวะไปไหนวะ
ก็ผมชนะอ้าว
ไหนวะ
กูชนะไม่อยากจะโม้
ใจนาเหรอใจนาเหรอโอ้ยโอ้ยอ้าวบริเวณเลยแต่ซะแล้ว
ขี้แก่มาแล้ว
เฮ้ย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 แถม
ขี้แหมมา
โอ้โหดาวเพชร
แถมแถม
เอาแหมกัน
ดาวเพชร
โอเควันนี้แถมแล้วกันนะไม่มาพีพีเลย
เอาจุดกอมาซะ
เอื้อเอามันมาตาย
โอ้ยเหล็กเกินหัวใจไม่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 
แก มึงไปไหน
ว้า
เอื้อ
โอ้ย
ว้าอะไรวะ
เฮ้ย เสียงได้ไปเลยเฮีย
โอ้ย
อันนั้น
คือไม่ได้เสียงดังขึ้นมาแล้ว
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยจะตายแล้วจะตาย
เฮ้ยตายแล้วเฮ้ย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 อย่าอย่าเฮ้ยมึงมีดาบมึงมีดาบเออ
เอ้ยเอ้ย
มีดาบกัน
มีดาบไม่ใช่
ไหวกูเปล่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอืมงั้นก็ขอ
เชียวเชียวซับขิงมันมันไปเอาหน้ามาแล้วมัน
เออ
เอ้ย
อุ้ยอู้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 
เชียวซับขิงในบ้าน
อู้
มาไปแล้ว
อู้ อู้อู
มาเสนามาแล้วมัน
้ อู้
เฮ้ยผมเกม
ตากล้องไม่กากว่ะไอ้สัตว์
ก็ไม่มีอะไรสักอย่างในเวยนะ เป็นไรกากกากครับผู้ชมนะโอเคก็จบเพียงเพียงเท่านี้ผู้ชมนะ
ยังยัง จบแล้วจบแล้ว
จบแล้วมันนานแล้วผู้ชมนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเฮ้ยตีมาโดน
ขี้เคียวซับ เคียวซับในบ้านดิ
จุกเอ้ยเอ้ยเอ้ย
จุกอะไรคิดได้ข้อสองรอบก็ตายแล้ว
กันก็ขอตัวลาไปก่อนนะผู้ชมนะไปละ see you again next time goodbye
บ๊ายบายครับผม
นี่ไปละ
บาย ไปกันแล้วนะ
โอ้ยอะไรวะไปละ